ครับสวัสดีครับนี่เจอไหมครับอันนี้เราทำตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้าฝา บนนะครับเอ่อ SAMSUNG Inverter นะครับขนาด สิบห้า กิโลมีปัญหา มาดูอาการกัน ตอนนี้เปิดน้ำเข้าอยู่นะครับ เวลาขึ้นนะครับช่างผ้าได้ อินเวอร์เตอร์ขนาด สิบห้า กิโลนะครับ มีปัญหาน้ำเต็มแล้วตัด แล้วก็เดนน้ำออกเลยนะครับไปดูอาการกัน รุ่นก็เป็นรุ่นนี้นะครับ ดับเบิลยู เอ หนึ่ง ห้า เจ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ เอส นะครับ ประหยัดไฟเบอร์ห้านะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ น่าจะล็อกนะ เดี๋ยวน้ำเข้าล็อกนะครับ
อ่าห้ามันจะล็อกแต่ไม่ได้
อืม โอเคดูนะพอเห็นแล้วกัน น้ำเข้า ที่ช่างผ้าอยู่นานอยู่ ปิด รอแป๊บหนึ่ง ที่ตอนเปิดแรกๆก็เห็นมี เครื่องแรกๆรีเซ็ตก็น้ำจะมีไหลออกอยู่นะครับ เปิดรอบแรก โอเคแล้วก็แจ้งโค้ดนะครับนี่ ซี สี่ นะครับ สั่งเดน้ำออกแล้วนะครับ โค้ดก็คือ ซี สี่ นะครับ
อ๋อนี่อ่าอันนี้ตัวเลขอ๋อมันเป็นโค้ดเขาเหรอ
ใช่ครับโค้ดเสียครับ โอเค คิดเห็นนะครับนี่ ตามหลักต้องตัดซักไง
อ่ามันพอพอเสร็จแล้วมันต้องหมุนซักเลย
ตามหลักต้องหมุนซัก แต่ปรากฏว่าเป็นตัดแต่ว่าเดนน้ำออกแทนนะครับแล้วก็ขึ้น ซี สี่ โอเคครับลองลองรอบสองนะครับ ก็ยัง ซี สี่ เหมือนเดิมนะครับ เดินน้ำออกประตูก็ล็อก โอเค ดูในโค้ด โค้ดแจ้ง วาล์วน้ำเข้ามีปัญหา หรือว่าสาย pressure มีปัญหาเป็นไปได้หมดนะครับ แต่น้ำน้ำมันก็เข้านะที่ลองดูนะก็เข้า หรือว่า pressure มันรวนหรือว่าสายมันรวน โอเค ปิดไปก่อน ปิดไม่ได้นะครับ ต้องปิดสวิตช์อย่างเดียวนะ โอเค จะปิดสวิตช์ถอดปลั๊กเลยดูตรงนี้ก่อน โอเคครับแกะเกียร์ปล่อยสองตัวด้านหลังนะครับก็ งัดฝา ด้านหลังขึ้นนะครับรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็จะมีซีลอยน้ำเข้าสามตัว ตัว pressure ดูทรงดูสายมีหนูกัดสายไหมนะครับ ไม่มี ตรงนี้มีอัพ ประตู โอเค ต้องดู pressure นะ pressure จะเป็นเบอร์นี้นะ pressure มีปัญหาหรือเปล่า โอเคครับตอนนี้ต้องใช้คีมกดนะครับคีมล็อก เอาสาย pressure ออก ตันหรือเปล่ามันลวนๆนะ มันมองว่าน้ำไหลช้า เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองเป่าสายดูนะฮะ ระวังเจ้าของปิดปิดก๊อกก่อน ปิดกล้อง โอเค เดี๋ยวช่างบอกให้เปิดก็เปิดนะครับ ต้องเอาสายเนี่ยเอา นี่แย่เข้าไปนะครับ สายน้ำดีแย่เข้าไป แล้วก็เดี๋ยวเปิดเปิดน้ำไล่ ไล่ดูนะครับ แล้วนะครับอ่ะพี่ลองเปิดก๊อกอีกทีครับจะดูว่าน้ำแรงขนาดไหน อ๋อน้ำแรงนะครับโอเคปิดครับ ไอ้ ตันนี่เลย ดูกองนะนะมีตันไหม ก็มีนิดๆนะ โอเคใช้แปรง ทำความสะอาดนะครับไหนๆก็แกะมาแล้ว ที่มีคราบ ต่างๆ โอเคครับแล้วก็ตั้งมัลติมิเตอร์นะครับ คูณ หนึ่ง เค วัดโอห์มของ solenoid น้ำเข้าทั้งสามอันหน่อย
เปิดไฟไหม
ไม่ต้องครับไม่ต้อง มีค่าต้านทานไหมนะครับตอนนี้ก็ ห้า เค ตีไป ห้า เค ดูว่ามีมีโอห์มทุกอันไหมนะฮะ ในวงจร สาม เค ตรงนี้อุ่นๆ ตัวนี้โอเคมีโอห์มหมด โอเคเท่ากัน สาม เค นะสรุป สาม เค โอเคแล้วก็ดันเข้าไปนะเมื่อกี้กดเลื่อนมาหน่อยนึง โอเคเดี๋ยวลองดูอีกทีครับ โอเค เสียบปลั๊กเปิดทีฮะยังไม่ต้องประกอบนะฮะ โอเคช่างผ้านะครับ ก็จะมีเดนออกหน่อยตอนแรกๆนะครับ โอเคทางหมุนขวานะครับ เท่าที่เห็น จึกอยู่ โอเคทางก็จะเริ่มหมุนด้านขวา พอเห็นนะมันจะมันจะเบลอๆหน่อย โอเคช่างผ้าอยู่ โอเคคราวนี้ก็รอต่อไป โอเคครับช่างผ้าเสร็จก็ขึ้นมาสี่สิบนาที หรือสามสิบแปดนาทีแล้วแต่นะครับตอนนี้สี่สิบนะ ก่อนหน้านี้ น้ำก็เข้าแรงนะ เดี๋ยววัดไฟกันว่า solenoid ตัวไหนสั่งน้ำเข้าบ้างนะครับ วัด solenoid ทำงานนะน้ำเข้าตัวนี้นะฮะ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ดูมันทำกี่ตัว ตามหลักต้องตัวเดียวนะ หรือว่าคู่ได้ด้วยกัน ตัวนี้ไม่ขึ้นนะ ตัวนี้ โอเคทำตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน ตัวนี้ตัวแรกนะครับสายสีน้ำเงิน น้ำเงินเหลือง โอเค รอดูต่อโอเคครับตอนนี้เวลาขึ้นสามสิบเจ็ด ก็ยังไม่ตัดนะตอนนี้ ที่มันสามสิบแปดมันก็ตัดทำงานแล้วนะ ตอนนี้ยังไม่ตัดนะครับ สามสิบเจ็ด น้ำยังเข้าอยู่ โอเคตอนนี้ขึ้นมาเวลาสามสิบหกนะตัด C สี่ เหมือนเดิม ทำไมตัดว่าน้ำเข้าช้า เดี๋ยวต้องรื้อ ต้องรื้อดูสายดู pressure นะ เหมือนเดิมนะครับ แต่เวลาเปลี่ยน โอเคไล่ดูทีครับ โอเคครับเมื่อกี้ก็ดูแล้วนะครับเมื่อกี้ ที่เลื่อน กันหนูเข้ามันมันเลื่อนออกนะครับเมื่อกี้รู้สึกหนูจะเข้าได้ ระวังนะนี่ หนูกัดสายนะครับ นี่เท่าที่เห็นนะ หนูมันเข้าเมื่อกี้เครื่องน่าน่าจะเครื่องซักผ้ามันเคลื่อนแล้วมันเข้าได้
นะ
เครื่องมันสั่นแล้วมันหลุดออกไงที่กันหนูอะครับ
จะมาทันสมัยอยู่
ไอตัวที่พี่ไปเมื่อกี้มันเลื่อนออกหนูมันเลยเข้าได้ไง
เหรอ อ๋อ อ๋อไอ้ถาดเนี่ยเหรอ
ใช่ถาดนั่นแหละครับถาดกันหนูครับเมื่อกี้ กระทุงกระดูกเต็มเลยเมื่อกี้ โอเค เอ่อ pressure มีปัญหานะครับ สาย pressure เดี๋ยวไปดูอะไรกันนะครับ โอเค
บอกลูกเขาไว้ว่า
อันนี้ก็ไปดูแล้วครับพอดีที่ร้านแถวนี้มีสายไอ้นี่
ต้องมาดู
เอ่อตัวนี้เป็นสายไอ้ปั๊มลมนะพูดง่ายๆเป็นเป็นสาย ก็ไม่สวยเท่าไหร่ก็ก็มีเท่าที่มีนะแถวนี้ อย่างนั้นดูแล้วก็รูเท่ากันนะครับ ใช่ไหมดูแล้วน่าน่าน่าจะใช้ได้นะครับ อ่ะคลิปล็อกอันนี้เดี๋ยวใส่คลิปล็อกใส่สาย เดี๋ยวขอใส่แป๊บหนึ่งนะครับไม่สะดวกมือเดียว ก็จะใส่ท่าเดินมาใส่คลิปลงคลิปล็อกให้เรียบร้อยนะครับแล้ว test ดูอีกทีหนึ่ง ขอให้อากาศหรือน้ำไม่รั่วแรงแรงดันไม่รั่วก็โอเคนะครับ โอเคครับนี่ก็ใส่ล็อกให้แน่นนะตรงนี้ บางอย่างก็หาอะไรใกล้บ้านก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาตรงๆบางหน้างานเราก็ไม่ใช่จะนั่นไอ้นี่ก็นี่โค้งอย่าลืมเลี้ยวเข้าตรงโช้คขาโช้คด้วยนะครับ ล็อกสายด้วยตัวนี้ก็ มัดท่าเดิมเข้าตรงนี้ นะครับอะไรก็แล้วแต่พยายามให้เหมือนเดิมนะครับ
คือ
โอเคนี่แหละครับอ่าแล้วก็ล็อกนี้
เอามามามาทำให้ได้หรือเปล่า
ครับ โอเคครับก็เดี๋ยวยกประกอบตำแหน่งอีกทีนะครับ เทสอีกทีกันรอดไม่รอดว่ากันอีกที
เอ่อเพจคุณพอดี
โอเค อ่าเปิดอีกทีครับ
เนี่ยแบงค์แบงค์ต้องระวังนะไอ้เวลานั้นถาดไอ้นี่ขาด
อ๋อเดี๋ยวต้องใส่ที่กันหนูอีกทีเดี๋ยวลองกัน
เนี่ยมันเข้า
ตอนนี้น้ำเริ่มเข้าแล้วนะช่างภาพเมื่อกี้ น้ำเข้าเหมือนเดิมนะครับ โอเคเราดูระดับครับ ถ้าซักได้ก็โอเคผ่านนะครับ โอเคครับตัดน้ำแล้ว ซักได้แล้วก็ยังมีน้ำเข้าอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ระดับเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าตัดซักได้แล้ว โอเคก็น่าจะรอดนะครับ เดี๋ยวรอว่าซักอีกหน่อยดูว่าน้ำหยุดหรือยังนะครับ โอเคตอนนี้วาล์วยังทำงานอยู่นะครับ สามสิบหกนาที อ่ะโอเคครับตอนนี้ตัดน้ำแล้วนะครับ อ่าซักแล้ว
อ๋อ
โอเครอด รอดละรอดละ อ่ะโอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ก็เป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับยังไงก็เช็คให้ดีครับเพราะว่าการนี้มันมันก็สุ่มเสี่ยงครับบางทีมันเหมือนเมนบอร์ดมีปัญหาก็มีบางทีก็ pressure มีปัญหาก็มีบางทีก็วาล์วน้ำมีปัญหาก็มียังไงก็ดูเรื่องสายยางอะไรดูก่อนนะครับ อะไรก็ลองดูถ้าหาไม่ได้ก็หาที่ใกล้บ้านดู ก็คือสายเมื่อกี้จะเป็นสายสายปั๊มลมนะฮะสายปั๊มลมก็ใช้ได้นะครับ โอเค ก็ก็หาอุปกรณ์ที่มีใกล้บ้านนะครับบางที ไม่ใช่วิ่งไปเบิกอย่างเดียวนะครับ